ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN นะผมกรีโร่ทาโร่นะครับ หรือว่าเรียกว่าทารอต แต่จริงๆแล้วนะครับ ชื่อมันคือทาโร่เพราะว่า ไพ่ทาโร่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะติดปากว่าทารอตถ้าแบบว่าเรียกติดตเรียกว่าทารอตจะไม่ต้องงงนะ ผมเรียกตัวนี้ เราจะจำชื่อแรกอ่ะ อาจจะไม่ใช่เรา อาจจะเป็นผมคนเดียวก็คือเวลาเล่นช่วงแรกๆนะ คนแม่งเปิดไมค์อ่ะเอ้ยบอกเอาทารอตดิเอาทารอตดิผมก็เลยเรียกมันว่าทารอตมาตลอดเวลาเพิ่งรู้ว่ามันชื่อทาโร่เมื่อ2-3 เดือนที่แล้ว <laughs> ถุยไม่ใหญ่ ยังไง เอ้ย ทีเดียว ได้ first blood อยู่ครับ แต่อโดยังไงตายไหม เอาแซงขึ้นไปข้างบนครับ ยังไงเจอกันพอดีกดแยกล่าง โอ้โห เรียบร้อย จัดไป2ถ้าไม่กดแยกล่างอาจจะไม่ตายนะสกดแยกล่างไง skill 1ไอทารอตเนี่ยมันกระเด้งดึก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 ตายเฉยเลย อ่ะก็ส่ง replay ส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมเล่ดีแมท9ตัวไปที่รูปประจำตัวเพจนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยช่องเราก็ 88,888 sub แล้ว ก็ ปีนี้เราจะแสน sub ไปด้วยกันนี่ <laughs> ไม่รู้จะได้เปล่าก็ฝากด้วยแล้วกันไปเอาไอดีพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันกด <laughs> จะได้ถึงสักที ยิบหายฮอนจะปิดก่อนอยู่แล้วเนี่ย
ศัตรูหายไป
สุดตู้หายไปหลายคนถามพี่ฮอนปิดตอนไหนกูจะรู้ไหม <laughs> ผมไม่รู้ปิดตอนไหนก็ตอนนั้นแหละแต่แบบการคาดเดาน่าจะในปีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ย น่าจะถึงแก่ เวลาอันสมควร โอ้โคตรแรงครับ จึ๊กไม่รอด คือต้นเกมแรงมาก
เข้าปะทะกับนี้
พอ skill 3แล้วตามด้วย skill 1อ่ะแม่งเด้งแบบดึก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  ไอ้นี่หิว creep ว่าไงกระดีเตอร์รอดไหมโอ้โหเจอตันอีก ทีเดียวโอ้ย มันน่าจะมากับอโดว่ะอโดแม่งเลี้ยงดียิบหาย ก็ไอคนนี้มันบอกว่ามันชนะ10 ตารวดนะครับ ก็คือชนะจริงแหละ10 ตาเลยอะแล้วมันตายน้อยมากครับแทบไม่ตายเลยตาย0ตัวตาย1ตัวเนี่ยเชื่อคือมันเล่นไอตัวเฮี้ยเนี่ยมันตายน้อยมากตายตัวเดียว ไม่เกิน2ตัวใน10ตา แบบ5ตาไม่ตายเลยอีก5ตาตายตัวเดียว เล่นได้ไงวะ ก็ฮีโร่นะครับมีอโดครับกับทาโร่นะครับแล้วก็สลิเทอร์กลางครับกับฟินโง่โง่ เล่นล่างเป็นนาบาดอนกับเชลช็อกนะครับผมมีตัวยืน2ตัวสบายใจ มีซับตวง มี พิษตัวหนึ่ง ไปตรงห้าครับบนกาดีกับแซนนะครับกลางเป็นฟินนะครับล่างเป็นเจลากับ เอ็มพาร์ ทำไมจัดเลนแปลกๆวะควรให้ แซนอยู่ล่างนะไม่ให้เอ็มพาร์เลี้ยงอะไรเงี้ยหรือเจลาเลี้ยงก็ได้ ยัดแซนมาบนเลยไอ้สองคนล่างอาจจะมาด้วยกันก็ได้อะไรเงี้ย ไปซับอยู่กับซับ <laughs> ไอ้เจลามาเล่น carry ได้นะ แล้วเลนไหนตายวะเนี่ย2ตัว อ๋อซีเทอร์กลางตายอย่างเดียวครับ ไอโดมันฆ่าตัวตาย นี่เขาวอดไว้นะ คลิปมันก็เกิดไหมมันต้องปักตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอาโดนนะครับโอ้โหเอาแล้ว อ่ะ ฝั่งบนได้นะครับแต่ว่าเลนกลางเลนล่างเสียเปรียบอะไรเงี้ยผม ไม่ง่ายไม่ง่าย ตอนนี้ก็เวล6แล้วครับ ยังไงจึ๊กเอาเกี่ยวโดนด้วยครับ skill 1ไปดึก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 โอ้โหโคตรแรงเรียบร้อยได้อยู่ ยังไงอโดสวาปมาครับ มา ติกไพ่ขึ้นหัวไป ตีป้อม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ฟึบ หัวโดตามว่ะตามว่ะตายว่ะเฮียโดโอ้โหร่างปลอมเหรอ ตอนนี้มีสนับมือนะครับแล้วก็ power supply คือสกอร์ 4-5 แม่งจัดคนเดียว5ตัวเลย ตึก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 โอ้โหโคตรแรง combo มันแรงขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห 70เชี่ย combo มันแรงขนาดนี้เลยวะเอาตายแน่เสร็จฟินแน่เอาฟินโอ้โหเจอตันสวนครับ ยังไงฟินโง่โง่ฟินโง่โง่ 8-0นะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยมีแค่เลเวลอะ skill 3ปา skill 1คือแบบ เชี่ยแรงแรงจัดอะ โหดเกินนี่โหดเกินโหดเกินเอาวะ เราลองมาเล่นสักหน่อยดิเวลาเราเล่นจะโหดแบบนี้ไหม เอาโกมาเชอร์นี่ครับผม ยังไงพี่ดอนหลังแข่ง อ้าวเนิร์ด เนิร์ดแม่งไม่ได้ตีคีปเลยคิวละคน ไงครับเจอแอมพาร์ดูดเลือดวิ่งวิ่งตามอยู่ยังไงดอนดอนยังตามอยู่ดอน ดอน ดอน เนี่ย เรื่องปกติขิงทารอตน่าเห็นไหมไอ้เหี้ยนี่ยังเรียกว่าทารอตเลย โอ้โห เกือบตายครับ ไอสัตว์เจรังฮิวโคตรเฮี้ยโอ้โหตายอยู่ดีครับ อุตส่าห์ฮิวให้ตั้งครึ่งนึงเอ้ยโอ้ยได้อยู่ครับ 10-0 สวาปเกือบไม่ได้เพื่อนเกือบงง โอ้ damage แม่งแรงจริงว่ะ
The
เนี่ยต้นเกมออกสนับมาแบบได้ damage ตั้งเยอะนะ 1,000 กว่าได้ damage ตั้ง30นะเยอะมากนะแต่ว่าต้องมีชาร์จ แต่ก่อนคนออกเยอะมากนะแบบต้นเกมอ่ะใครออกสนับเว้ยพวก carry อ่ะหลังๆมาไม่มีคนออกหลังๆมาแม่งขึ้นรองเท้าปุ๊บมือใส่ฟ้ารองเท้าปุ๊บมือใส่ฟ้าหมดเลยไอ้พวก carry อ่ะ
Just as it was shown to me.
ตีบ้านไปครับ เอาเจลามิโลบล็อกแล้ว สวย
This must not come to pass.
นี่มีใส่ลงใส่โล่ใส่โล่เหรอ เอ้าเจอติ๊กด้วยลอย
I will change the
นี่ออกอะไรต่อเนี่ยออกคีย์เหรอไม่ใช่ <laughs> ulti โอกาส 20% จะติด critical คูณ 2นะครับบางคนแม่งเล่น Tarot แล้วแม่งออกคีย์มาอีกจริงๆมันคีย์คนละส่วนนะ item คีย์กับคีย์ ulti คนละแบบนะมันไม่ได้มารวมกันไม่ใช่ออกคีย์แล้วติดคีย์ง่ายขึ้นไม่ต้องออกคีย์หรอกตัวเนี้ยผมว่าเน้นตีไวอ่ะ
Not come
ก็มีโอกาสติด ulti มากขึ้นเหมือนตี10ทีกับตี20ทีอ่ะโอกาสอันไหนจะติด ulti มากกว่ากันละมันก็ต้องตีมากกว่าใช่ไหม
The future is in our hands.
ใส่ตีไวไปเลย ไวจ๋า
I know why you're here.
เนี่ย เนี่ยติด ulti ฟรุป นะไปครับอุ้ยเฮียแรงอิมด้วยเหรอเย็ดเค ไอสัตว์อดีตอิมว่ะ เอาเรื่อง
This must not
อดีตอิมมาเอง
pass. The future is in our hands.
นะดูทรงก็น่าจะเป็นวินวอล์กนะครับ
Just as it was.
อ้าว <laughs> อุ้ยดีไอ้นี่เขาสดจังเลยมี skill heal อ้าวฟินแล้วฟินอ๋ออยู่3ตัวไงไม่มีฮิวนี่ม่อง ไงครับ
Dark times.
skill 3ปึ๊บนั่นไงโอ้โหติดฟินด้วยครับ skill 1เด้งไปดึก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 โอ้โหตายครับไม่รอดนะผม ยังไงแล้วฟินซูมไปอื้อหือตายครับ
Fate may be tea.
I will avenge this cruel fate.
skill แม่งแรงว่ะแต่ต้นเกมอาจจะใช้ mana เยอะนิดนึงแต่ละ skill ก็100กว่า ไป นี่ดูฟิน ไงเลยล่าง อีดอนมันกดดันหนักกว่า อ้าวเจอตันและดอนเอาเอ็มพาสิงแล้วแซนว่าไง ปาทรายไปแล้วครับผมโอ้โหไม่น่าได้ ตายแทนนะ ได้อยู่เจลาฮิวไป มันไม่มีการเวท ฮิวไป ฮิวไป กั้นวิ่งทะลุได้ไงโอ้โหฮิวไปครับผม ยังไงดอนแข็งอยู่ไอ้เหี้ยตายหมดตายหมด เจลาเปิดอันตีครับอาโดมาช่วยแล้ว อาโดมาช่วยแล้วสวย ฟินมาฟินมาแล้วซูมยัดหน้าแบบนี้โอ้โหไม่รอด นี่ฟินฟิน ยิงกระตุกเอาวะ
Stay,
จึ๊กเอาสตันไปครับ
I know why you're.
มามึงได้บินบล็อกแล้วครับ เรียบร้อยหาย 13-0 ด้วยไม่ตายแล้วก็ไม่มี assist ด้วย
The future is in our hands.
เอาจ้าเอ๋เจอแซนเจอช็อกกิ้งไหมครับ จึ๊ก โอ้โหมีนี่ assist แล้วอะเซเชลช็อก เจอรถมาลำปางด้วย อ๋ออัพ2มาที่หลังเหรอ อ๋ออัพ1-3นำครับอัพ2ที่หลัง ปกติบางคนอัพ2นำนะเพราะว่าถ้าเราเอาไพ่ติ๊กไว้ที่หัวเนี่ยมันกดเลนดีอ่ะคือมันตีที่อะไรมันก็เด้งไปโดนอะไรเงี้ย แล้วมัน cooldown น้อยไหม เอา cooldown 25 วิไว้
ระวัง
อ่ะได้ป้อมล่างไปนะครับ เอาเจอเจลายแล้ว ยิงสวนเจอซันไม่รอด คราวนี้โดได้คิวครับ นะ skill 3สวย skill 1นี่ดึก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  ไอ้เหี้ยโคตรแรง
Your shadow stalks you.
อ่ะ warp มาโอ้ยตายครับผม แล้วฟินซูม เจอฟินซูม2ทีแล้วโดเมด้า
Fate will be.
พ้อง <laughs> อโดพ้อง ไงเจลาไปกันอามาดอนเนาะ ของเท่ากันเลยนะ
Is in our hands.
ข้างบนไม่รู้ใครจะได้กันครับ <laughs> ศึกชนช้าง ออกมาเป็นหน้ากากสีดำนะครับผม
This must not come to pass.
ดูดเลือดดำเอาวะ นี่อันตีไปครับเซดดอนเหรอวะ อ้าว เดินมาครับ เจอติ๊กแล้ว จึกลอย โอ้โหตายจบเลย ยืนตีกันตั้งนาน <laughs> ไม่มีใครตาย จึกโอ้ยสุ่มเจ็บอยู่เหมือนกัน เย้เคฟินนูไฟเบดปะ
Cruel fate.
มาออมหลังครับ สวย skill 3ตามด้วย skill 1โอ้โห เก็บไป2ดูแม่งโคตรเล่นง่ายเลยอะดูมันเล่นเหมือนเล่นง่ายมากอะ แค่เดินไป skill 3มันก็ skill 1อะ แล้วก็ตีตามเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ ไม่เอาของเลยเหรอวะ
I know why you're
เฮ้ยได้เหรอไม่15เอาของได้เลยเหรอ มีดูเลื่อนหน้ากากดำครับก็ตีของได้แล้วนะครับผม ตีได้แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย โอ้โหติดอันตีที500 500 500เลยเหรอวะ อ๋อโอกาสคี 2.8 อ๋อ อัพเต็มเป็นเท่าไหร่เนี่ย3กว่าละถึงปะ คีธรรมดาไอเทมคีเราอะแค่ 2% มั้งตอนเนี้ยแต่ก่อนอะ 2.4 เอาชิบหายแซนติลงมาเห็นเบ้าเนี่ย เฮ้ยเอาได้เลยเหรอวะ แจ๋วว่ะ
I know why you're here.
ส่วนมากตัวที่เอาไวๆเนี่ยก็จะมีโจ๊กถุยไม่ใช่ <laughs> ตัวที่เอาไวๆก็จะมีบูทแบ็กกับมันเดอร์อาร์มที่แบบ คนเดียวแล้วไม่ต้องเวลไม่ต้องเยอะมากเนี่ย ก็เอาได้แล้ว อันนี้ถ้าเราก็ได้เว้ย
This must not come to pass.
เอาเอ้ยยอมแพ้เราจะเย็น โอ้สู้ได้นะ โอ้ 3.6 ยัดเย่ไอ้เหี้ยขี้ 3.6 โอ้โห ติดขี้ก็เป็นพันน่ะ เห็นไหมไม่ต้องออกไอเทมขี้ออกของมาตีไวดีกว่าติดอันติโหดกว่าเยอะ
The Hellborn ninjas have destroyed a Legion tower.
รู้สึกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันเก่งขึ้นเขาเรียกว่าอะไรบัฟใช่ปะ รู้สึกว่าจะบัฟนะ แต่ก่อนไม่ถึงขนาดนี้ skill หนึ่งไปครับสวยได้ไป2
Your shadow stalks your shadow stalks
เจอรถมาลำปางด้วยครับแซนเจอสวาปมาเจอช็อกกิ้งอีกกดแยกล่างไปโอ้โห เสร็จทารอต
Your shadow stalks you.
20-0ไปแล้วครับตอนนี้ออกมาเป็นเกนจูโร่ อีกแล้วโดนซูมอีกแล้ว ไอ้เหี้ยลังปลอม คอนไว้พวกโง่อ่ะ โดมีปั้น
Be ready for challenges. This is how it will end.
จึ๊ก เอาเจอติ๊กว่ะ
Take me.
แจ๊เอาเดินมาติ๊กอย่างนี้เลย ไอ้ยี่หายเลย
Your shadow stalks you.
ยังไงเอ็มพา สิงเจอลาแล้วโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยครับสตันเยอะครับผม
This was inevitable.
21ตัวไปแล้วเฮ้ยดอนหูย ดอนเข้าแอลข้างในเร็วว่ะ
These Hellborn ninjas have destroyed a Legion tower.
This must not come to pass.
The Legion barracks has been destroyed
เจอติ๊ก มาเอา เพื่อนสวาปช่วย
by ninjas.
มา เชียร์ช็อกได้คิวครับ จึ๊กโอ้โหโดนเหมือนกัน ตอนนี้คลองเหลือ37วินะฮะ
The Legion barracks has been destroyed by ninjas. Hellborn ninjas have destroyed a Legion tower.
อ่ะฝ่ายตรงข้ามน่าจะแบบว่ายอมแล้วว่ะ น่าจะถอดกันแล้วว่ะ ยอมตายตายของตกครับแต่ไม่ได้ใช้
The destructive force of the rift is unlike anything New Earth has experienced.
The Legion barracks has been destroyed. Defend your dojo! By ninjas, of course.
The future is in your hands.
อ่ะบาร์ที่2ว่าไง มาเอาบวกต่อบวกต่อบวกต่อจึ๊ก โอ้โหติดตะกี้
Your
ได้มาตัวหนึ่ง ว่าไงแซนเวทตัวเล่นตำนานฟินฟินโอ้โหติกี้ทีเดียวฟิน ทีเดียว เอาตายแล้วมึงเจอแซนเอ้ย ยังไม่ตายได้อยู่ โอ้โห24ไปแล้วครับ โอ้โห เกือบตายเหลือ200โอ้ยใครซื้อเกิดเลยเหรอวะ มีการบอยอมแพ้แล้ว เกิดมาหาพ่อมึงดิไอ้โง่ <laughs> เอากับเขาด้วย เอาเป็นวิงโบนะครับ คือเกมไหนไม่ด่านี่ก็ไม่ใช่ HoN ใช่ปะ <laughs> ผมเล่นก็เจอนะแต่ส่วนมากไอ้เหี้ยทะเลาะกันเองในทีมเดียวกัน <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เถียงทีมตรงข้ามไอ้สัส
Dark times
ชอบด่ากันเองมากกว่า มาเล่นของนักเลยวะจัดมาวิงโบเลย
The future is in our hands. I know why you're here.
โอ้โหหายังไว
Your shadow stalks you. This was inevitable.
มา25ไปแล้วนะครับ
The scales have tipped.
ขอไอเทมที่ออกก็ มันก็เล่นได้สายเดียวว่าแบบแยกล่างวิงโบเกนจูโร่อะไรทำนองนี้นะครับ โอ้โหโดนอะไรวะเมื่อกี้นี้ บึ้บหายเลย โอ้โหคีพันกว่านะครับ ตอนนี้ damage 300ครับก็คูณ 3.6 ไป339ครับคูณ3ก็900แล้ว
I know why you're here.
มาแล้ว จึ๊ก เอาใช้ช็อคมันกิ้งหลบได้วะ มาครับวินวอล์กมาจังหวะนี้ skill 3ใบเกียว อือหือ ตายครับผมแซน
Your shadow stalks you.
อ่ะสวาปมาว่าไงกะดิเจอล็อกขาโอ้โหพันกว่า
Two kills. Your shadow
คีทีมีหน้าสั่นครับ ยังไงอุ้ยฟินเอ็มพาสิงด้วย นะเจราวสะท้อนแล้วครับ
Scales.
รอสะท้อนหมดก่อน สะท้อนหมดแล้ว สะท้อนหมดแล้วโอ้โหคีเป็นพัน เวลาติดคีเสียงมันโคตรแน่นเลยแบบบุ้มเงี้ยเลย เสียงหนึ่งสึบ อ่ะบาร์สุดท้ายครับผม ไปอุ้ยเจอตันก่อน ยืนตีบ้านก่อนดอนมีฮาแล้ว กั้นไข่อะ <laughs> กั้นแบบว่าอย่าเข้ามาใช่ไหม
The Legion barracks has been destroyed.
ดีกระดี่มาติ๊กแจ๊โอ้ยแลนันตีลงโอ้โหตายแน่มึงวอนี้เอาแล้วเอาแล้วอยู่ยากอยู่ยากอยู่ยากดอนตายแล้วโอ้โหตีสวนแซนตายเลยครับ เหล็กบาร์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วฟิน ซูม มึงกั้นไข่อ่ะ
Be ready for challenges.
<laughs> กั้นทำออกเหรอมันออกไปนานแล้ว เอาเปิดถุงไม่เจอ ขี1,500ครับเอาแล้วครับเจอกระดีติ๊กครับจังหวะนี้ 3-1 เจอลุมอยู่ครับ ยังไง 3-1 กลับไป skill 3สดหรือเปล่าเอาเชลช็อกกิ้งมาก่อนครับ
Future is
ยังไงเอ็มพาสิงไปแล้วครับ หาจังหวะเข้าอยู่แล้ว จึก ได้ไหมโอ้โหตีวืดตีไม่โดน เอาเจอฮิวสวนมาสวยได้อยู่ทีเดียวโอเคได้ไป2อุ้ยเกือบตายเฮียเลยเหลือ40 ตึ๊ก ไอ้กับตายเมื่อกี้นี้ ไอ้เหี้ยดวงโคตรดี
Inevitable.
แล้วแม่งติดอันตีของกระเดเตอร์ด้วยนะนึกว่าโดนพิษตายไปแล้ว กระเดเตอร์อันตีมันถ้าโดนฟันตัวเองใช่ไหมเลือดมันจะลดหรือว่าแบบมันจะลด damage แต่แบบ ลด damage ลงนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมถ้าฝั่งตัวเองโดนอ่ะ แซเนี่ยมีมือสายฟ้าครับผม ฟินมีนูไฟเบสไฟแบนนะครับที่เรือวินวอล์กทั่วไป โดมีกระทาฟ้าแล้วถ้าไอตัวนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับ กระทาฟ้าน่าจะคีย์สักคูณ5 <laughs> คูณ5กูอย่าเล่นมันทุกตาเลยเฮีย มาออกมาโอ้ยยังไงได้อยู่ครับโหตอนนี้คิวไป34แล้วเนี่ยโอ้โหกดเขียวกดเขียวเอาสิงแซน รอตัวไป โอ้โห20นาที34 34คิวแล้ว โอ้โห35 36 <laughs> ทีสุดท้ายเอ็มผ่านโดนดอกเดียวแล้วหายเลยอ่ะ
Legion barracks has been destroyed by ninja.
ก็จบแล้วครับไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเราจะก้าวสู่แสน sub นี่แสน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวไปต่อยไอดอลไฟ มี เขาเรียกว่าอะไรวะ มีรุ่นในนี้วะ100 โลวะ <laughs> ไอสัตว์ผมน่าจะ100 โลแล้วตอนนี้ อ่ะไปแล้วบ๊ายบาย MVP ได้ไหมเนี่ยได้อยู่ มาไปแล้วครับ